พระเอกตัวจริงหายไปไหน อ๋อข้าแย่งบทเขามาแล้ว บทที่สี่ งานเลี้ยงขุนนางตัวละครปริศนาและแผนเอาตัวรอดของใคร ไคลวาลมอเชื่อว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตคือการถูกพระเอกของเกมเสียบด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนี้ เขาเริ่มคิดว่าการถูกบังคับให้เข้าร่วมงานเลี้ยงขุนนางก็เลวร้ายพอๆกัน
อี
ระบบแจ้งเตือน ท่านได้รับคำเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงขุนนางประจำปี การเข้าร่วมเป็นข้อบังคับหากปฏิเสธจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ใคร นี่มันการบังคับกันชัดๆ อุปสรรคแรก งานเลี้ยงที่ไม่เคยมีอยู่ในเกม ท่านใครท่านจะไปงานเลี้ยงจริงๆหรือ เอลิเซียเอ่ยถามพร้อมสายตากังวลขณะที่ใครกำลังอ่านเอกสารคำเชิญ ดูเหมือนว่าข้าจะไม่มีทางเลือก เขาขมวดคิ้วเมื่ออ่านรายละเอียดพบว่างานเลี้ยงนี้เป็นการรวมตัวของเหล่าขุนนางชั้นสูงจากทั่วอาณาจักร ซึ่งตามเนื้อเรื่องเดิมของเกม Destiny of Legends ไม่เคยมีเหตุการณ์นี้มาก่อน
อี
ระบบแจ้งเตือน เนื่องจากท่านเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องหลักโลกของเกมกำลังสร้างเหตุการณ์ใหม่เพื่อตอบสนอง ในงานเลี้ยงนี้ท่านจะได้พบกับตัวละครที่ไม่เคยมีมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวละครปริศนานี่มันอะไรอีกล่ะ อุปสรรคที่สอง ตัวละครใหม่ที่ไม่เคยมีในเกม วันงานเลี้ยงมาถึง ใครปรากฏตัวในชุดขุนนางสีดำหรูหราและใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล ข้าแค่ต้องเข้ามาเงียบๆดื่มไวน์สักแก้วแล้วออกไปอย่างปลอดภัย แต่
โอ
ท่านลอร์ดวานมอ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากด้านหลัง ใครหันไปมองก่อนจะพบกับชายปริศนาในชุดขุนนางสีแดงเข้มที่ยืนยิ้มให้เขา
อี
ระบบแจ้งเตือน พบตัวละครใหม่ ดยุคอาเธอร์เดอวินเซอร์ ตัวละครนี้ไม่เคยมีอยู่ในเกมเดิม และไม่มีข้อมูลในระบบ อะไรนะ การแก้ปัญหาของใคร อ่านเกมก่อนตกเป็นเหยื่อ ข้าไม่เคยพบท่านมาก่อนใครเอ่ยด้วยรอยยิ้มสุภาพ ฮ่าฮ่านั่นเป็นเพราะข้าเพิ่งกลับมาจากดินแดนตะวันออกดยุคอาเธอร์กล่าว ข้าได้ยินข่าวเกี่ยวกับท่าน และรู้สึกอยากทำความรู้จัก ข่าวเกี่ยวกับข้า ใครรู้สึกไม่สบายใจทันที ทำไมยุคปริศนานี่ถึงสนใจข้ากัน
อี
ระบบแจ้งเตือน ดยุคอาเธอร์มีความสนใจพิเศษในตัวท่าน เขากำลังทดสอบว่าท่านเป็นมิตรหรือศัตรู หืม ไอ้นี่มันจะมาไม้ไหนกันแน่ อุปสรรคที่สามเม ความสนใจจากตัวละครลึกลับ ระหว่างที่ใครกำลังประเมินสถานการณ์ดยุคอาเธอร์ก็ยื่นมือออกมา ข้าหวังว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีต่อกัน ใครจับมืออีกฝ่าย โดยไม่ให้ความลังเลแสดงออกทางสีหน้าแน่นอน
อี
ระบบแจ้งเตือน ดยุคอาเธอร์กำลังสังเกตท่านอย่างใกล้ชิด ความสัมพันธ์ของท่านกับเขาจะส่งผลต่อเส้นเรื่องใหม่ที่ยังไม่มีข้อมูล ใคร ทำไมรู้สึกว่าเรื่องมันกำลังจะยุ่งขึ้นอีกแล้ววะ